สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะปดขออนุญาต นั่ง ตัวกลมๆ ไม่ได้ยืดตัว แล้วก็ รู้สึกว่าผ่อนคลายเล็กน้อย เนื่องจากว่าปดไปทำงานมาวันนี้ 3 ชั่วโมง กว่าๆนะคะ ห้องที่ทำความสะอาดวันนี้นะ เลอะ ความรกไม่ค่อยมีหรอกแต่ความเลอะฝุ่นอะเยอะเพราะว่าคนเขามาพักอยู่ทั้งสองห้องเลยอะนานเป็นเดือนเลยอะก็เลยต้อง ขัดกัน เล็กน้อยเหนื่อยเลย ไม่ได้บ่นนะมาเล่าให้ฟัง อยากให้ทุกคนไปแวะดูใน ซีรีส์ทำงานของโบ๊ทกันบ้างนะ โบ๊ทเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้ก็เลยไม่ได้ทำงานอะไรที่ต้องใช้ความรู้ <laughs> ใช้แรงงานนะคะความรู้เขาเรียกอะไรนะความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดไง <laughs> จริงๆแล้วอ่ะโบ๊ทก็เรียนมาเยอะนะเรียนปริญญานะแล้วก็มาเรียนที่อเมริกาอีกนะแต่ก็ไม่เอาความรู้ไปใช้ในการทำงานนั่นเองนะคะความรู้ก็พอมี วันนี้นะคะไม่ได้มาคุยเรื่องความรู้อะไรแต่อย่างใดนะมี ความรู้เล็กๆน้อยๆ <laughs> บอกว่าไม่ได้คุยเรื่องความรู้แต่ก็พูดถึงความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับกล้องเอามาบอกต่อให้ทุกๆคนที่ไม่รู้ไง คุณที่รู้ก็ดีถ้ารู้เยอะก็มาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะเพราะเห็นมีผู้รู้เยอะอ่ะเขาทำวิดีโอแนะนำสอนกันไว้เยอะแยะมากมายนะมั่นใจว่ามีผู้คนที่ก็ไม่ได้เข้าไปดูเยอะแยะมากมายเหมือนกันเอาเป็นว่าโป๊ดมาบอกให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูโป๊ดละกันนะ แล้วคุณไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องกล้องโป๊ดพูดเรื่องเลนส์ไปแล้วนะคราวที่แล้วพูดในลักษณะที่เข้าใจกันง่ายๆกระชับกระชับอ่ะเวลาคุณจะไปซื้อจะไปดูจะไปใช้ว่าฉันจะเอาเลนส์อะไรดีหรือจะเอาแค่ความต้องการแต่ว่าไม่ได้นึกถึงว่าเอ๊ะแล้วไอ้เลนส์ที่เราอยากได้เนี่ย มันจะมาถ่ายรูปแบบที่เราอยากให้มันออกมาได้ไหมอย่างเงี้ยคุณมาฟังป้าโอ๊ตอ่ะคุณจะได้มีข้อพิจารณาในการตัดสินใจซื้อเพราะว่าเลนส์แต่ละตัวมันก็แพงใช่ปะล่ะ ไปหาดูนะไปหาฟังนะหาดูหาฟังส่วนกล้องเนี่ยนะโป๊ดไม่ได้มีความรู้เยอะมาเล่าให้ฟังจากที่รู้ด้วยตัวเองแล้วก็ ที่พอจะ อ่านมาบ้างนะ ถ้าพูดย้อนไปถึงอดีตเนี่ยไม่รู้เลยแหละแต่โบ๊ทเห็นกล้องโบราณโบราณอ่ะก็ชอบนะ แต่ไม่ได้สะสมหรอกเสียดายเงิน ก็ แค่ชื่นชมชอบเฉยๆที่มันเป็นแบบกล้องเป็นย่นๆแล้วก็บางครั้งเขาก็ใช้ไฟแบบแตกกันกระจายกระจายอย่างเงี้ย ระบบของกล้องเนี่ย ก็จะมีแบบเป็นฟิล์มต้องไปล้างภาพอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เรารู้กันนะโปรดว่า หลายๆคนก็รู้จักแหละ มาพูดถึงกล้องที่เราใช้กันทั่วๆไปดีกว่านะก็จะมีตั้งแต่กล้องธรรมดาธรรมดาเลยไม่ต้องควบคุมอะไรเยอะก็จนถึงกล้องขนาดโตขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะแล้วก็กล้องที่ตั้งแต่ไม่ต้องมีเลนส์แล้วก็มาใช้เลนส์แล้วก็มีแบบเลนส์ที่ถอดไม่ได้ถอดได้มันก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นกล้องตัวเล็กๆที่มันไม่มีเลนส์เลยแล้วทำไมมันถึงซูมได้อ่ะมันเป็นเขาจะมีเป็นระบบ digital zoom แล้วก็ อีกอันเขาเรียกอะไรวะปัวจำชื่อทางศัพท์ไม่ได้อ่ะ digital zoom เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคือเอางี้ละกันไม่เรียกชื่อละกันเพราะก็จำชื่อเรียกไม่ได้คือมันมีซูมแบบระบบที่มันซูมได้ในตัวของกล้องเองโดยที่ไม่เกี่ยวกับเลนส์ส่วนกล้องที่เขาใช้เลนส์เนี่ยมันจะซูมที่เลนส์นะมันก็มีแบบนี้แล้วใน ตัวกล้องแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี ฟังก์ชันมีโหมดต่างๆนั่นเองให้เราใช้ คนที่ไม่รู้เลยอ่ะ ก็ไม่รู้ไงกล้องมันมายังไงฉันก็กดถ่ายเลยฉันไม่รู้หรอกมันปรับเปิบอะไรยังไงเงี้ยแล้วหลายๆครั้งเอ้ยทำไมกล้องมันถ่ายออกมาแล้วเอ้าทำไมภาพมันมืดอ่ะทำไมภาพมันขาวไปอ่ะกล้องมันเสียหรือเปล่าหรือบางคนแบบเอ้ากล้องเพิ่งซื้อมาทำไมมันเสียแล้วหรอทำไมมันถ่ายแล้วไม่เห็นสวยเลยอ่ะกล้องฉันก็ซื้อตามคนนั้นนะคนนั้นเขาก็ใช้รุ่นเนี้ยแล้วเขาถ่ายรูปมาสวยเชียวทำไมฉันถ่ายไม่สวยอ่ะถ้าเรารู้ฟังก์ชันบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็ น่าจะช่วยได้บ้างนะเอาทั่วๆไปก่อนกล้องเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะเราไม่พูดถึงราคาแล้วกันเพราะว่ากล้องมันก็จะแพงไปตามคุณสมบัติของตัวกล้องด้วยแล้วก็แพงไปตามความใหม่ความเก่าของปีของรุ่นกล้องด้วยนะ แล้วก็แพงไปทั้งยี่ห้ออะไรอีกนะแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยอ่ะกล้องก็จะมีชัตเตอร์ให้กดถ่ายก็จะมี ระบบ auto ระบบ manual นะก็ได้ยินกันพูดแบบนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็จะมีถ่าย macro ก็คือถ่ายใกล้ๆก็จะเป็นเหมือนรูปดอกไม้อ่ะแล้วก็จะมีแบบ AVTV มี S มี A อ่ะอย่างนี้ใครเคยได้ยินนะคนที่เอาไม่เป็นเลยละกันจับกล้องมาปุ๊บก็กดถ่ายเลยอย่างน้อยๆเนี่ย ต้องรู้จักว่า ระยะโฟกัสเนี่ย มันเป็นยังไง คุณต้องรู้นะนั่นคือเวลาคุณกด จะกดถ่ายนะคุณอย่าเพิ่งกดทีเดียวคุณกดสักครึ่งนึงก่อนแล้วมันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมๆขึ้นส่วนใหญ่อะมันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมๆขึ้นหรือกล้องรุ่นใหม่ๆอาจจะเลือกได้ว่าไม่เอาสี่เหลี่ยมแล้วเอาเป็นวงกลมอาจจะเลือกสีแดงสีเขียวได้อย่างนี้นะ เราก็กดครึ่งหนึ่งก่อนแล้วเราดูสิ่งที่เราจะถ่ายดูของหรือดูคนที่เราจะถ่ายอะว่า ไอ้ตรงนั้นน่ะมันชัดไหมหรือมันไปชัดจุดอื่นถ้ามันชัดจุดอื่นเนี่ยแสดงว่าเราต้องขยับถ้ามันไปชัดจุดที่อยู่ข้างหลังเขาเลยแสดงว่าเราอะต้องให้เขาถอยไปอีกแสดงไอ้จุดที่จะโฟกัสของกล้องเนี่ยมันต้องไประยะไกลนะไม่ใช่ระยะที่เขาอยู่นะหรือมันไม่ชัดอะไรเลยเนี่ย แสดงว่ามันไกลไปต้องให้เขาขยับเข้ามาแล้วก็ลองเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะจะถ่ายแบบออโต้เลยก็ได้แต่จุดโฟกัสเนี่ยสำคัญนะคะ ก็มีปุ่มที่ ถ่ายดอกไม้อย่างเงี้ยเอาไว้ทำอะไรปุ่มถ่ายดอกไม้ก็คือเอาไว้ถ่ายใกล้ๆถ่าย macro แล้วเวลาถ่ายใกล้ๆก็เหมือนกันจุดโฟกัสนี่ก็เหมือนเดิมเนี่ยคือไม่ว่าจะถ่ายอะไรไอ้จุดโฟกัสเนี่ยสำคัญกดถ่าย macro คือเรากะว่าจะถ่ายให้มันใกล้ๆสวยๆแล้วก็เลยฉันถ่ายเองไม่เป็นฉันก็เลยกดไอ้รูปดอกไม้เนี่ยเพื่อจะถ่าย macro ถ่ายดอกไม้แล้วฉันก็จ่อปุ๊บกดเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ชัดก็มีชัดก็มีคือเราเสี่ยงเอามันต้องมีชัดสักภาพหนึ่งอย่างนี้ไหมแต่ถ้าเรารู้โฟกัสอะ เรากดดอกไม้จริงแล้วเราก็เอาไปจ่อดูซิพอจ่อเสร็จเนี่ยเราก็ดูก่อนว่าเพราะเดี๋ยวนี้กล้องมันมีจอให้เราดูภาพไงว่า พอเรากดครึ่งนึงอะดอกไม้อะมันชัดหรือยังหรือมันไปชัดข้างหลังดอกไม้หรือมันไม่มีอะไรชัดเลยมันเราก็ต้องถอยกล้องห่างเราแสดงว่าเราจ่อมากไปอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็จะมีโหมดถ่ายวิวอย่างเงี้ยเราก็เลือกถ่ายวิวโหมดถ่ายวิวอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่า เวลาถ่ายวิวมันก็จะเห็นชัดทุกสิ่งอย่างอยู่แล้วก็กดไปเหอะยังไงก็ชัดอะโหมดถ่ายวิวอะความแตกต่างเนี่ย กล้องบางตัวก็เห็นชัดบางตัวก็เห็นไม่ชัดนะคือเวลาเรากดถ่ายวิวเนี่ย กล้องเขาจะปรับระบบเลนส์ในตัวของกล้องเองอะให้มันจับภาพได้กว้างกว่าระบบถ่ายอย่างอื่นอย่างเช่นถ่ายดอกไม้ถ่ายคนก็คือถ่าย portrait ระบบถ่ายคนเนี่ยกล้องบางตัวก็อาจจะมีในส่วนของทำให้ข้างหลังเบลอได้ด้วยไงนี่แหละก็เป็นกล้องอัตโนมัตินะแล้วกล้องเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ISO บางคนก็อยากจะปรับเพราะปรับเป็นแต่บางคนถ้าปรับไม่เป็นเนี่ยหลายๆครั้งถ่ายออกมาแล้วโหยทำไมมันสว่างจ้าจังเลยถ่ายกลางคืนแล้วสว่างเนี่ยดีจังกล้องบางตัวแบบโอ้โหถ่ายกลางคืนสว่างดีจังทำไมกล้องบางตัวถ่ายกลางคืนแล้วไม่สว่างมันอยู่ที่ ISO นี่แหละ ISO จะช่วยทำให้ภาพสว่างมากขึ้นเวลาถ่ายในแสงน้อยๆถ่ายกลางคืนถ่ายในถ้ำถ่ายในพิพิธภัณฑ์ที่ไฟสลัวๆอย่างเงี้ยกล้องอัตโนมัติอ่ะส่วนใหญ่อ่ะจะปรับ ISO ให้อัตโนมัติถ่ายยังไงก็สว่างไงแต่จะมีผลภาพจะมีเม็ดเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลยถ้าเป็นกล้องที่ปรับได้เองเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยอยากจะปรับ ISO ถ่ายกันหรอกเราจะใช้ แฟลชแต่ แฟลชเนี่ยนะทำให้ภาพสว่างจ้าเกินไปแต่ก็มีฟังก์ชันแฟลชที่ปรับ แสงได้เหมือนกันนะแต่กล้องแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันอีกนะมีโหมดที่ถ่ายภาพเคลื่อนไหวโหมดถ่ายภาพเคลื่อนไหวคนที่ไม่เป็นก็ใช้กล้องอัตโนมัติก็เลือกเลยโหมดถ่ายภาพเคลื่อนไหวก็จ่อไปจ่อยังไงก็ชัดแต่จริงๆแล้วไม่นะเพราะว่าโหมดถ่ายภาพเคลื่อนไหวเนี่ยถ้าเป็นกล้องที่ปรับได้เองเนี่ยก็คือเขาจะปรับ shutter speed ให้สูงขึ้นแต่เวลาเราถ่ายด้วยกล้องอัตโนมัติบางที มันก็สั่นเพราะว่าแสงมันอาจจะไม่พอไหมหรือจับความเร็วก็จริงแต่เราเองไม่นิ่งพอไหมอย่างเงี้ยมันก็มีปัจจัยประกอบกันนะไม่ใช่ว่า เราแค่จับกล้องมามันก็ถ่าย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 ไปเดี๋ยวมันก็ได้มันมีองค์ประกอบอื่นๆถึงแม้เราจะไม่มีความรู้เรื่องกล้องก็จริงแต่เราก็ต้องนึกนิดนึงว่าเราต้องอยู่ตัวเราเนี่ยต้องนิ่งๆอย่างน้อยต้องนิ่งๆแล้วก็ต้องรู้จักจุดโฟกัสนิดนึงถึงแม้ว่าจะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายก็เหอะโทรศัพท์มือถือก็ถ่ายภาพสวยได้เยอะนะแต่ถ้าเราไม่รู้จักจุดโฟกัสเราไม่รู้จักว่าเอ้ย เราต้องบังคับมือเราให้นิ่งๆให้เต็มที่เท่าที่เราทำได้อย่างเงี้ยก็จะทำให้ภาพออกมามีผลแบบไหนเหมือนกันนะการตั้งเวลาก็มีปุ่มตั้งเวลาใช่ไหมปุ่มตั้งเวลาของกล้องเนี่ยนะตอนสมัยโพสถ่ายรูปใหม่ๆว่าก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ตั้งเวลาแล้วเราไปยืนตรงไหนก็ได้เอ๊ะทำไมมันไม่ชัดวะจริงๆมันไม่ใช่ไงพอรู้แล้วเนี่ยไอ้การตั้งเวลาถ่ายเนี่ย มันก็เป็นการตั้งเวลา จากกล้องโดยที่เราสามารถจะวิ่งมายืนแล้ว action ได้แต่ก่อนที่เราจะกดถ่ายกดเวลาตั้งเราต้องโฟกัสจุดที่เราจะไปยืนก่อนไงไม่งั้นน่ะ ตัวเราอ่ะจะไม่ชัดนะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าอ่ะใช่ภาพอ่ะมันดูเหมือนชัดแต่ลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆดิไม่ชัดอ่ะเบลอหมดอ่ะเนี่ยมันก็มีผลในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องของตำแหน่งที่เราจะยืนแล้วก็ในเรื่องของการที่เราต้องเอาโฟกัสสิ่งใด สิ่งหนึ่งล่วงหน้าก่อนแล้วเราก็ไปยืนแทนที่อย่างเงี้ยนะเวลาเราจะถ่ายคนเยอะๆแล้วเราจะโฟกัสกลับไปที่ใครอย่างเงี้ยอันเนี้ยโป๊จะบอกว่าโป๊มีปัญหานะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโฟกัสคนที่คนเดียวแล้วระดับการยืนของคนอื่นไม่เท่ากันเนี่ยนะคนที่จะชัดอ่ะคือคนที่ถูกโฟกัสคนเดียวนะคนอื่นไม่ชัดหรอกนะแต่ในความคิดของโบ๊ทเนี่ยนะโบ๊ทว่าถ้าเราใช้โฟกัสหลายๆตำแหน่งถ้ากล้องมันทำได้นะเอ้ยอันเนี้ยมันช่วยได้นะ ด้วยส่วนตัวโบ๊ทเราไม่ค่อยได้ใช้ไอ้โฟกัสหลายๆจุดหรอกเพราะตอนที่รู้จักมันใหม่ๆโบ๊ทไม่รู้ว่าทำไมต้องโฟกัสหลายๆจุดวะมันมีจุดเดียวก็พอแล้วหรือเปล่าพอเรามาถ่ายคนไงแล้วเราเห็นพอเรามันโฟกัสแล้วคนมันชัดหน้ามันชัดอยู่คนเดียวไงคนอื่นไม่ชัดก็เลยมานึกว่า ไอ้จุดโฟกัสหลายๆจุดเนี่ยมันก็ช่วยได้ไงแล้วกล้อง ก็จะมีระบบส่วนใหญ่จะเป็นกล้องอัตโนมัติเนี่ยจะมีระบบโฟกัสตามหน้า ถ้ามันไม่เจอหน้าเนี่ยมันจะไม่โฟกัสมันจะไม่ถ่ายเลยนะมันจะตามหน้าตามหน้าอย่างนี้ก็ดีนะแต่ถ้าใครที่ต้องการที่จะถ่ายสิ่งหนึ่งและ e โฟกัสมันก็ไม่จับมันก็ไปจับไอ้สิ่งอื่นที่มันชัดกว่าที่มันเห็นเด่นกว่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเกิดความรำคาญเหมือนกันนะก็ต้องตัดมันออกนะแล้วก็มี คนที่ไม่อยากจะถ่ายอัตโนมัติแล้วอยากจะปรับขึ้นมาหน่อยนึงแล้วจะปรับอะไรล่ะปรับ manual ก็ยังไม่เป็นอย่างเงี้ยก็จะอยากปรับปรับ AVTV แล้วจะรู้ได้ไงว่าจะอันไหนจะเลือก TV หรืออันไหนจะเลือก AV มันก็จะมี A กับ S บางทีก็มี A กับ S นะแล้วแต่ยี่ห้อกล้องนะถ้าเป็น S เนี่ย S กับ TV เขาจะเป็นค่า Speed Shutter ที่เราอ่ะไม่ต้องควบคุมแต่เราต้องไปยังไปปรับค่าอื่นๆอยู่ดีไง แต่ถ้าเราไปเลือก S หรือ A อันนี้คือค่ารูรับแสงเราไม่ต้องปรับกล้องจะปรับให้แต่เราก็ยังต้องปรับค่าอื่นๆเห็นไหมว่าถ้าเราไม่มีความรู้ในการปรับแมนนวลอ่ะไอ้ AVTV เราใช้เรายังมีปัญหาเลยเพราะถ้าเราไม่ปรับเลยสมมติเราเลือกให้กล้องปรับให้ค่าที่กล้องจะปรับให้เราเวอร์นะเราไม่ชอบอ่ะก็จะเป็นค่าอื่นๆบางครั้งอ่ะ เราใช้ค่า AV มันปรับ speed shutter ให้เราแบบต่ำมากอ่ะแล้ว ISO ก็สูงมากอย่างเงี้ยทั้งที่ในความเป็นจริงสภาพแวดล้อมสภาพแสงนะขณะที่เราถ่ายมันไม่จำเป็นต้องใช้ ISO สูงขนาดนั้นก็ได้ไงเพราะว่าแต่กล้องอ่ะเขาไม่ค่อยอยากจะใช้หรอก ISO สูงๆอ่ะแต่ถ้าเราเรียนที่จะรู้เบื้องต้นแล้วเรายังปรับกล้องได้บ้างก็ดีนะเอามาปรับใช้นะ แม้ว่าเราจะใช้ AVTV เราก็ต้องปรับบ้างเล็กน้อยไงเพื่อจะได้ภาพที่มัน สวยแล้วก็แสงดูดีสมดุลหน่อยไม่ใช่เวอร์ๆออกมาแต่สำหรับกล้องอัตโนมัติอะอย่างเดียวเลยอะที่ต้องตระหนักคือจุดโฟกัสสำหรับกล้องอัตโนมัติแล้วอยากจะถ่ายแบบไหนก็ถ่ายไปอะนะกล้องอัตโนมัติเนี่ย สิ่งที่จะปรับไม่ได้ก็คือความสว่างนั่นเองบางครั้งเราก็อยากที่จะให้ภาพออกมามืดๆเล็กน้อยอย่างเงี้ยถ่ายยังไงมันก็ไม่มืดหรอกเพราะว่ากล้องอัตโนมัติเนี่ยจะปรับค่า ISO ให้เราสูงอยู่ตลอดเวลาไงกล้องที่มีโหมด A โหมด AVTV อย่างเงี้ยนะแล้ว คนใช้ใช้ไม่เป็นก็ใช้แต่อัตโนมัติอะนะ <laughs> โดยส่วนตัวป้าโอ๊ตแล้วนะป้าโอ๊ตอะเสียดายเงินแทน <laughs> แต่เข้าใจไงอยากเท่ไง กล้องเขามีกันนะใครๆเขาก็มีฉันก็อยากมีบ้างไงแต่ถามว่าใช้เป็นไหมใช้คุ้มไหมไม่คุ้มหรอก หัดนิดนึงดีกว่าโบทอะแนะนำนะแนะนำแต่ถ้าคุณไม่หัดมันเรื่องของคุณนะแต่นี่โบทแนะนำไงว่าหัดใช้สักนิดนึงเหมือนน้องสาวโบทอะน้องสาวโบทเขาก็ชอบเขาชอบมีกล้องดูสวยๆเท่ๆแต่เขาก็ใช้ไม่เป็นหรอก <laughs> เขาก็ไม่หัดด้วยเพราะว่า เวลาเขาอะไม่มีมากพอที่จะมาหัดอันนี้สิ่งที่เขาบอกนะแต่จริงๆแล้วว่ามันอยู่ที่ความชอบมากกว่าคือถ้าเกิดว่าเราชอบอะเราก็จะจัดหาเวลาได้แหละอยู่ที่ว่า เราอาจจะไม่ได้ชอบเล่นกล้องแต่เราชอบถ่ายรูปแล้วเราอยากได้รูปสวยๆให้รู้ไว้เนี่ยก็ดีนะเวลาเราไปให้คนอื่นเขาถ่ายให้อะเรายังสามารถตั้งค่ากล้องอะไรของเราได้เองไงแล้วเราก็ให้คนอื่นมากดมันก็จะไม่มีปัญหาว่าโอ้ยทำไมถ่ายออกมาไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างนึง คือมุมมอง การที่ถ่ายแล้วไม่เป็นใช้ไม่เป็นรู้โฟกัสไว้นะรู้โฟกัสให้เป็นแล้วก็มีมุมมองดีๆเฮ้ยมันก็ช่วยให้ภาพออกมาสวยได้เยอะเลยนะ นี่แหละที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะกล้องเนี่ยถ้ารู้ปุ่ม ที่มันมีอยู่บนกล้องบ้างมันก็จะดีสำหรับทุกๆคนที่อยากจะถ่ายรูปนะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>